Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ ครับ นี่คือรุ่นท็อปสุดนะ และวิ่งแค่ สามหมื่น โลครับ คันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ รถใช้งานมาแค่ประมาณ สี่ ปีเท่านั้น สำหรับตัวท็อปสุดเนี่ยดูง่ายๆ จะเป็นหลังคาซันรูฟนั่นเองนะครับ คันนี้ สามหมื่น โลถือว่าวิ่งน้อยมากนะครับ ตัวท็อปออกห้างเนี่ยอยู่ประมาณหนึ่งล้านหนึ่งแสนกว่าๆนะครับ วันนี้เนี่ยราคา Mazda เนี่ยตกลงมาเนี่ยประมาณเกือบครึ่งเลยนะครับ และนี่ฮะกระจังหน้าครับ ต้องบอกว่า Mazda เนี่ยดีไซน์เขาสวยอยู่แล้วนะครับ หรูหรากระจังหน้าดำเงานะฮะ โลโก้ Mazda เป็นกระจกครับ ตัวนี้จะมี Radar Cruise Control นะครับ มีเรื่องของ เอ่อ Adaptive Cruise Control ให้หมดแล้วนะครับ เซ็นเซอร์กล้องมองรอบคันให้มาครบนะครับ ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ไฟตัด ไฟเลี้ยวนะฮะ แอล อี ดี เหมือนกันครับ สวยนะ เป็นรถแบบทรง ห้า ประตูนะฮะ ยกสูงหน่อยนะครับ คืออเนกประสงค์นะครับ ตัวล้อครับ มาพร้อมกับยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ เป็นยางติดรถมาตั้งแต่ป้ายแดงครับ คือ สามหมื่น โลเนี่ยดอกยางยังเหลือเต็มๆอยู่แล้วนะครับ และเป็นยางติดรถนะฮะ ก็เท่ากับว่าเป็นรถเดิมๆจริงๆนะครับ และนี่คือขอบ สิบแปด นิ้วครับ มาด้วยล้อแม็กสีเทาเข้มๆครับ กาบซุ้มล้อสีดำนะ ตัดกับตัวรถสีดำนะครับ นี่ฮะ สไตล์ของเขาจะแบบคูปๆหน่อยนะฮะ ดูแบบวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยนะครับ ตัวนี้มี Comfort Access ให้เลยที่ประตูคู่หน้าครับ คิ้วโครเมียมนะฮะ ตัดกรอบกระจกนะครับ หลังคาครับซันรูฟเปิดปิดด้วยไฟฟ้านะครับ Mazda เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องช่วงล่างนะ ขับดีแล้วก็ดีไซน์วัสดุต่างๆ เขาใช้แบบพรีเมียมจริง โดยเฉพาะไฟครับ ไฟเขาเนี่ยมีความคมชัดนะฮะ เป็น แอล อี ดี ฝาท้ายตัวท็อปได้ไฟฟ้าด้วยนะครับ สปอยเลอร์หลังพร้อมไฟเบรกดวงที่สามนะฮะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์กล้องมองหลัง โลโก้ ซี เอ็กซ์ สามสิบ นี่ฮะ ภายในใหม่มากครับ คุณดูความใหม่ของผ้าครับ เพราะคันนี้แค่ สามหมื่น กิโลเมตรนะครับ โอ้โห ดูดิ ใหม่กิ๊บๆเลยอ่ะ สามหมื่นเก้าพัน โลเท่านั้นนะ คุณดูสิ เครื่องเสียง Bose ครับ นี่คือเบสเขานะ ของ Bose เลยนะ ตัวท็อปจะให้ Bose มา และนี่แม่แรง ยางอะไหล่ บล็อกคันล้อ บล็อกอยู่นี่นะ ประแจ มีช่องให้หมดเลย ครบ พื้นยางอะไหล่เดิม ผมจะให้ดูนะ ว่ารถมันเดิมจริง เห็นไหมเนี่ย จะยกได้ไหมเนี่ย กลัวหัก เห็นไหม พื้นเดิมๆนะฮะ เดี๋ยวผมให้บริษัท Inspection by Wanuka การันตีให้นะครับ ว่าเดิมจริงนะครับ นี่ โอเค ปล่อยเลย อันนี้ตะเข็บนี่ เม็ดหนึ่งสองสามสี่ชัดเจนนะ เม็ดอาร์ค น็อตฝาท้ายไม่แกะนะ โอเคเลยนะ ถือว่ารถสวยเลยนะครับ สภาพเนี่ยต้องบอกว่าน้องๆป้ายแดงเลย เพราะว่าวิ่งแค่เก้าเออสามหมื่นโลเอง นี่ สติ๊กเกอร์ต่างๆนะ ตัวนี้มีระบบเตะเปิดอัตโนมัติหรือ kick sensor นะครับ แล้วก็กดก็ได้นะ กดจากรีโมทก็ได้ครับ กดจากในรถก็ได้ครับ เวลาเปิดรถเราแค่กำปุ๊บปลดล็อกเลยนะ ตัวนี้มันมี Comfort Access ครับ ตัวกระจกมองข้างมี Blind Spot เตือนรถด้านข้างครับ และนี่ฮะ ด้านในวัสดุตกแต่งแบบพรีเมียมมากๆนะครับ โดยเฉพาะนี่เครื่องเสียง Bose ครับ มีโลโก้ Bose เครื่องเสียงแบบกระหึ่มมากนะฮะ และนี่ก็ตัดด้วยสีดำเงานะ มือจับต่างๆเนี่ยดูพรีเมียม เป็นสีเงิน หนัง หนังต่างๆเนี่ยดูดูดีอ่ะ มันดูดูดูหนังแพงอ่ะคุณดูดิ มันจะเป็นหนังสีน้ำตาลตัดด้วยดำนะครับ Scuff plate ซี เอ็กซ์ สามสิบครับ นี่ฮะ ถ้าตัวท็อปดูออปชันตรงนี้ฮะ จะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา Camera View นะ แล้วก็จะมีในเรื่องของอ่าระบบระบบของเรดาร์ เรดาร์ cruise control เตือนออกนอกเลน เตือนการชน ระบบเบรกอัตโนมัตินะ ตัวนี้จะมีระบบความปลอดภัยมาให้หมดเลย Park Sensor ครับ Traction Control ครับ i Start Stop มีมาให้ฮะ เบาะเนี่ย Memory สองจุดนะ สามารถตั้ง Memory ได้ สองจุด สอง ความจำนั่นเองนะครับ ฝาท้ายไฟฟ้าเปิดปิดตรงนี้ นี่คือช่องเหมือนช่องใส่เหรียญเนาะ ช่องใส่ของเล็กๆน้อยๆนะ ไฟหน้าระบบออโต้ด้วยนะ เอ้ยไม่ใช่ เออไฟหน้าออโต้ แล้วก็รวมถึงไฟสูงอัตโนมัติด้วยนะครับ พวงมาลัยสามก้านนะ Multifunction Paddle Shift นะ มีอ่าเรื่องของ Radar Cruise Control ครบถ้วนนะครับ เลขไมล์สามหมื่นเก้านะ หน้าจอกลางดิจิตอลนะครับ โอเค ไปดูจอกลางครับ จอกลางเนี่ย ตั้งอยู่บนคอนโซลนะ สวยๆ แบบนี้นะ ดีไซน์แบบหรูหราเลยนะครับ และนี่ก็เป็นคอนโซลที่เป็นหนังสีน้ำตาลครับ ตัดด้วยสีดำครับ ดูพรีเมียมนะ เป็นแบบ soft touch อะนิ่มๆนะ นี่คือแอร์ครับ แอร์สองโซนนะ ปุ่มต่างๆ ดูพรีเมียม ดูแพงมากนะครับ คอนโซลช่องใส่ของสีดำเงาครับ นี่ฮะ ช่องวางแก้วสองช่อง กุญแจครับ กุญแจเขาใส่ซองหนังไว้ จริงๆ กุญแจเขาสวยมากเลยนะ ปุ่มเขาจะอยู่ด้านข้างครับ มาสด้านะ กุญแจเขาสวย นี่ หัวกงหัวเกียร์นะ เป็นดำเงานะครับ เบรกมือไฟฟ้า เบรกออโต้โฮมีมาครบเลย ปรับโหมดการขับขี่ได้นะ โหมดสปอร์ตนะครับ และนี่คือปุ่มควบคุมจอกลางนะครับ กล่องใส่ของตรงกลางนะ ตรงนี้เป็นหนังสีน้ำตาลครับ นี่ฮะ ข้างในก็กว้างๆนะ ช่องชาร์จไฟมี แอร์ แอร์ด้านหน้าจะซ่อนอยู่ด้านล่างของคอนโซลนิดนึงนะ นี่นะ เครื่องเสียง Bose เบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับ แล้วดูดิ วัสดุตกแต่งของเขาคือดูพรีเมียมมากนะครับ ดูหนังดูการเย็บของเขานะครับ ดูความพรีเมียม หลังคาซันรูฟครับ เปิดปิดด้วยไฟฟ้าครับ ด้านบนก็จะมีช่องใส่แว่นต่างๆนะครับ ระบบไฟต่างๆ ดูพรีเมียม กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัตินะครับ กล้องบันทึกนะ เหตุการณ์มีมาให้ครับ ครบถ้วนนะ รถมือเดียวป้ายแดงรถบ้านครับ ก็ต้องบอกว่าวิ่งแค่สามหมื่นเก้าพันโลนี่ถือว่าน้อยมากๆนะครับ นี่ ภายในนะ แอร์หลังนะครับวัสดุสวยๆแบบนี้นะใส่คาร์ซีทได้เบาะเนี่ยนั่งสบายเหมือนกันนะ เครื่องยนต์ สองพัน ครับตัวนี้เบนซินนะครับ Skyactiv นะก็ บอกเลยว่าอัตราเร่งเนี่ยดีเพราะเครื่องเขาตั้ง สองพันเนี่ยนะ นี่ เป็นไงสภาพห้องเครื่องครับใหม่ๆเลยนะครับ สภาพดีคันนี้ หนึ่งร้อยหกสิบห้าแรงม้านะ Mazda เนี่ยคือเขาเน้นสมรรถนะน็อตไม่แกะครับ นะก็ยังสวยอยู่นี่มาดูน็อตแก้มด้วยนี่น็อตแก้มด้านซ้ายไม่แกะนะครับเดิมๆอ่าดูคานหน่อย ไล่คานหน้าให้ดูหน่อย ถือว่าสวยเลยนะ รองรับน้ำมัน อี แปดห้า ได้นะครับ นี่ฮะ เดิมๆน็อตฝาไม่แกะอ่าไล่ฝาโปรงหน้าหน่อย ไงสวยเดิมไหม ดูดิดูคมสวยเดิมนะครับก็รับประกันให้นะชนหนักน้ำท่วมยินดีรับซื้อคืนอยู่แล้วนะครับ ฝากไว้ด้วยนะคันนี้ ราคาครับ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ไมล์แค่ สามหมื่นกว่าโลคันนี้นะปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับสนใจคันนี้ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สี่ ศูนย์ แปด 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 นะครับแปดสี่ตัวนะโทรมาที่มาดูที่ร้านโยรัชดา BYBANK อยู่ตรงพระรามเก้าแยกผังเมืองศูนย์วัฒนธรรมครับ